อนาคามี แปลว่า ผู้ไม่ต้องกลับมา คือ ไม่ต้องกลับมาสู่กามภพ กามภพ เท่ากับ นรก เดรัจฉาน เปรต มนุษย์ เทวดาบางพวก อนาคามีบุคคล เป็นผู้ที่เกิดในเทวโลกชั้นรูปภพ ชั้นใดชั้นหนึ่งในสุทธาวาส เมื่อสิ้นอายุ กายแตกทำลาย เขาจะปรินิพพานในชั้นสุทธาวาสนั้น ก่อนนี้ชาวพุทธเราที่ศึกษาเรื่องนี้ มีความเข้าใจกันว่าอนาคามีบุคคล คือ ผู้ที่ละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าข้อได้แล้วเท่านั้น จึงจะมาเกิดในเทวโลกชั้นสุทธาวาสนี้ได้ แต่จากการศึกษาคำของพระพุทธเจ้าโดยละเอียดแล้วพบว่าไม่ใช่เช่นนั้น อย่างพระสูตรด้านล่างนี้ ตรัสว่าผู้พรากแล้วจากกามโยคะ และกามทั้งหลายได้เด็ดขาด แต่ยังละภวโยคะไม่ได้ ทรงเรียกบุคคลนี้ว่าอนาคามี โดยมิได้ทรงตรัสว่าละพยาบาทหรือสังโยชน์เบื้องต่ำห้าได้แต่อย่างใด ซึ่งต่างจากความเข้าใจเดิมของผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้ เพราะกามเป็นเพียงสังโยชน์ข้อที่สี่ ต่ำกว่าข้อที่ห้าคือพยาบาท และเมื่อนำพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องอนาคามีมาศึกษาร่วมกันแล้ว พบว่ามีความสอดคล้องลงตัว จึงสรุปได้ว่า ผู้ที่ปฏิบัติอริยมรรคจนละกามได้ทั้งสิ้นถาวร หรือกล่าวง่ายๆว่า แค่ละสังโยชน์สี่ข้อแรกได้ แต่ยังละภวโยคะไม่ได้ เขาจะไปเป็นอนาคามี และจะปรินิพพานในภพของอนาคามีนั้น ไม่ต้องกลับมาเกิดในกามภพอีกต่อไป โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องละสังโยชน์ให้ได้ถึงห้าข้อ อย่างที่เคยเข้าใจกันมาโดยตลอดนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยกามโยคะ ผู้ประกอบด้วยภวโยคะ เป็นอนาคามี ยังต้องมาสู่ความเป็นอย่างนี้ คือ อัตภาพแห่งมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระอริยบุคคลผู้พรากแล้วจากกามโยคะ แต่ยังประกอบด้วยภวโยคะ เป็นอนาคามี ไม่มาสู่ความเป็นอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระอริยบุคคลผู้พรากแล้วจากกามโยคะ พรากแล้วจากภวโยคะ เป็นพระอรหันต์ สัตว์ทั้งหลายผู้ประกอบด้วยกามโยคะ และภวโยคะ ย่อมไปสู่สงสาร ซึ่งมีปกติถึงความเกิดและความตาย ส่วนสัตว์เหล่าใดละกามได้ทั้งหลายได้เด็ดขาด แต่ยังไม่ถึงความสิ้นไปถึงอาสวะ ยังประกอบด้วยภวโยคะ สัตว์เหล่านั้นบัณฑิตกล่าวว่าเป็นพระอนาคามี ส่วนสัตว์เหล่าใดตัดความสงสัยได้แล้ว มีมานะและมีภพใหม่สิ้นแล้ว ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายแล้ว สัตว์เหล่านั้นแลถึงฝั่งแล้วในโลก